กราบเรียนสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel จัจจี้เด็กหอนั่งเล่นเกมและในครั้งนี้ก็อยู่ในเกม Morning Moon Villgae นะครับโอเคในรอบที่แล้วผมก็พามางงๆใน closed beta นะครับผมซึ่ง closed beta นั้นจะเปิดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ตุลาคมปี 2564 เนาะและ ครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นในคลิปที่ 2กระผมจะพาไป อะไรนะ ทำการ stem ดีกว่าเนาะ stem ก็คือต้นกล้านะครับผมซึ่งจะต้องใช้พวกเงินจริงนะในการลงทุนนะครับ ส่วนในเรื่องของการลงทุนนั้นก็สามารถดูติดตามได้ที่ช่องอื่นเนาะเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้กัน ก่อนอื่นเลยกดที่ shop ทางด้านล่างนี้เนาะไปที่ stem นะครับผมต้นกล้าแล้วเราก็ทำการซื้อครับ กดซื้อตอนนี้ your balance ก็คือเงินในบัญชีของเรามีอยู่ 99 K ครับนะครับผมตอนนี้เราต้องการ ผมลองใส่ไป 45 ต้นนะครับ อยู่ที่ 97.31 คราวนี้เราก็กดลงไปเลยปึ๊บ ทำการ ซื้อขายนะครับเรียบร้อยดูสิ buying LKK ครับ stem นะครับ รอมันดำเนินการก่อน ปิดไปก่อนเนาะ ผมว่าไม่น่าจะรอนานนะ คราวนี้ โอเคเรียบร้อยครับผมทำการซื้อเรามาดูกันดีกว่านะใน กล่องนะครับinventory เนาะ มาแล้วนี่คือ ที่เราได้มาเนาะ97 ต้นนั่นเองนะ ไม่ใช่สิ ใช่ปะวะเอานะ เราได้มาแล้วเนาะ มันต้องได้45ไม่ใช่เหรอเอ๊ะหรือยังไง เดี๋ยวนะขอดูใหม่สิกดซื้อนะครับ buy อ๋อจำนวนเงินที่เราต้องใส่นะครับเราจะได้ต้นกล้าเท่าไหร่โอเคขอซื้อเพิ่มอีกสักหน่อยก็แล้วกันนะ45นะครับผม ปึ๊บไม่เอาผมจะเก็บตังค์ไว้ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ คราวนี้กระผมจะลองทำการ สร้างฟาร์มนะครับซึ่งในรอบที่แล้วผมได้ใช้แถวบนในการปลูก ฟาร์ม ใช้เมล็ดฟรีเนาะซึ่งในรอบที่แล้วผมพลาดไปครับผมวางเมล็ดไป1เมล็ดเนาะซึ่งถ้าเราจะต้องปลูกเนี่ย เราไม่สามารถ สร้างฟาร์มซ้ำมาได้นะครับผมแปลงซ้ำมันจะไปที่ go to farm แทนที่จะเป็น build ที่แปลว่าสร้างเนาะแสดงว่า จะวางอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็คือ ต้องวางแผนดีๆนะครับผมในการปลูกในแต่ละครั้ง นะครับว่าคุณจะต้อง ใส่เมล็ดให้ได้จำนวนมากที่สุดเนาะเพื่อความคุ้มทุนของเวลาที่เสียไปนั่นเองมา เดี๋ยวพามาสร้าง ดูก่อนสิ APR นะครับผม ผมอยากได้ข้าวโพดเนาะ ลองดูสักหน่อยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละสร้าง3อย่างเลยก็แล้วกันฮะ ตอนนี้เรายืนอยู่เนาะ โอเค confirm นะฮะ ทำการสร้างเสร็จแล้วก็ เดี๋ยว กดฟาร์มต่อนะครับ ตอนนี้ความสวยงามค่อย ไม่หาฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เรียบร้อยนะครับ เราได้มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไหน MetaMask บังนะครับ คราวนี้ผมจะสร้างแปลงปลูก เคเบสึเนาะ เผื่อพูดภาษาญี่ปุ่นซะงั้น โอเค กระหล่ำปีนั่นเองนะครับ ชึบ กดไปแล้ว เรียบร้อยครับ คราวนี้ เราก็จะทำการปลูกเนาะ กดไปที่ ตัวแปลงของข้าวโพดที่เป็นเงินในของ K ครับ แล้วก็บวกลูมี่นะครับ มา ผมจะทำการ stake เนาะ ในตัวของต้นกล้านะครับผม เอาไป 32 ก็แล้วกันนะ 32.5 นะครับผม stake เลย confirm ครับผม เป็นเพราะ MetaMask นะครับ มันก็เลยถามอะไรจุกจิกนิดนึง ในเรื่องของค่าธรรมเนียมเนาะ โอเค stake 32.5 นะครับ ข้อดีของการใช้ต้นกล้านะครับผม หรือการนำเงินจริงมาลงทุนนะฮะ คือคุณสามารถถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม หมายถึงถอนผลผลิตนะฮะ ซึ่งตัวเวลาถอนผลผลิตมาแล้วเนี่ย ตัวต้นกล้ามันก็จะยังอยู่ที่เดิมครับผม คอยผลิตให้เราเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเวลาถอนต้นกล้าเนี่ย คุณสามารถถอนต้นกล้าได้เนาะ แล้วก็นำต้นกล้านั้นมา เอาไปขายต่อในช่วงที่ราคาต้นกล้าขึ้น แต่สำหรับผมแล้วเนาะ เน้นชิลๆครับ คอยเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรื่อยๆ แล้วก็นำผลผลิตนั้นไป นำผลผลิตไปขายให้กับผู้เล่นนะ แล้วก็เอาเงินนั้นมาลงทุนในส่วนของต้นกล้ากันต่อ ประมาณนี้ครับผม โอเค เรียบร้อยนะ คราวนี้ confirm ปึ๊บ คราวนี้เนี่ย เราจะทำยังไงให้ได้ต้นกล้ามากขึ้นเนาะ ก็คือเมื่อ เรานะครับผมปลูกต้นกล้าแบบนี้ก็จะได้ผลผลิตมา ผลผลิตนำไปขายเป็นเงินลูมี่นะครับผม แล้วก็นำเงินลูมี่มาซื้อเหรียญ K ครับอีกทีหนึ่ง โดยที่เราไปที่ตรงลูมี่ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็ทำการ sell ตรงนี้ พอเรามีลูมี่นะ สมมตินะครับผม เรามี 100 ลูมี่ เราจะได้เหรียญ K ครับมานะครับ ประมาณ 5.3 เหรียญ K ครับ ก็จะนำเหรียญ K ครับนั้นมาซื้อต้นกล้า เพื่อนำมาขยายแปลงต่อๆไปเหมือนกันการเอาดอกเบี้ยทบต้นอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยครับ ที่เหนือก็ทำการ รอเวลานะ โอเค เดี๋ยวผมมาดูกัน ข้าวโพดนะครับผม stake ไว้ที่ 32.5 เนาะ 32 32.5 ต้นกล้าเนาะ ก็จะได้ โอ้ เยอะนะเนี่ย 140 ผลต่อ 1 วันนะครับ เราก็จะนำเอา 140 ผลพวกตรงนี้แหละมา ทำการขายนั่นเองนะ โอเค อันนี้ ราคาอยู่ที่ 1.8 นะครับ ไม่ใช่ดิ 1,810 นะครับเปอร์เซ็นต์ มะเขือเทศล่ะ 1,613%เนาะ ได้ 124 กะหล่ำปลีครับ 18 1,818 นะครับผม ได้เยอะอยู่นะ 10 ได้ 138 ผลผลิตต่อ 1 วันนั่นเอง แล้วเราก็นำผลผลิตนั้นไป ทำพวก อาหารนะครับผม อาหารนั้นโอเค เนี่ยเขาบอกอาหารเนาะ แล้วก็พวกบวก 10 favor ก็คือจะทำให้ NPC นะครับชอบเรา หรือก็ง่ายๆก็คือการเก็บเลเวลให้กับ NPC นะครับ เพื่อที่จะปลดล็อก การ craft ในชุดต่อๆไปนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองทำ น้ำผึ้งดูก่อนเพราะว่าผมมีนะ ทำไป 1 อันครับ confirm นะได้ 2 อันเนาะ แสดงว่า favor ของเราเนี่ยจะต้องบวกไป 20 เรามาดูตรงนี้กันนะฮะ 20 จะเป็น 40 หรือไม่ confirm MetaMask ขึ้นมาอีกแล้ว Crafting item from materials นะครับ รอแป๊บหนึ่ง ช้าเล็กน้อยนะเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ เรามาเช็คกันดีกว่านะ โอเค ขึ้นเป็น 40 แล้วครับผม เรียบร้อยเท่านี้ คราวนี้ K ครับเหลือ ผมจะทำยังไงดี เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ โอเค ถ้าเราอยากจะ ให้อัพเลเวลเป็นเลเวล2เพื่อที่จะซื้อของที่เป็นทองแดงนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวจะอัพ เมื่อกี้ได้ trick ดีๆมาจากท่านที่อยู่ใน อะไรนะ อยู่ใน Discord เนาะ นะครับ ก็เขาบอกว่าให้แนะนำให้ซื้อมังคุดครับ เพราะว่าราคาถูกแล้วก็ได้ 10 favor แสดงว่าเราจะต้องซื้อทำการซื้อ 50 ครั้งเนาะ เพื่อให้ได้ 500 favor เป็นเลเวล2 50คูณ20 เป็น 1,000 เหรียญลูมี่ เรามาดูกันดีกว่าว่าเหรียญของเราพอหรือเปล่า โอเค ลูมี่นะทำการซื้อนะครับ เราอยากได้ 1,000 ลูมี่ เรามี 54 พอนะ พอเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าจะไม่มีตังพอซื้อ ไอ้ขวานเนาะ ฉะนั้นผมตรงนี้จะขออนุญาตเก็บไว้ก่อนกันแล้วกัน เพื่อนๆสามารถนำเทคนิคนี้ไป บวกอะไรนะ บวกค่าเลเวลให้กับ mayor นะครับ ก็คือนายกเทศมนตรีเพื่อนำมาซื้อของดีๆตั้งแต่ต้นได้เลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอ้ยลิ้นพัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม